สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับสำหรับวันนี้นะครับมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาอยู่หนึ่งเหตุการณ์ด้วยกันนะครับเป็นเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวนนะครับได้ลอบวางระเบิดขบวนยานยนต์ของ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สิบห้านะครับในขณะที่ทำการเคลื่อนย้ายเพื่อสับเปลี่ยนกำลังนะครับจากตำบลคลองท่อมใต้นะครับอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับ มายังกองพันทหารราบเชิงลุกนะครับหรือที่เราเรียกว่าพันรอเชิงลุกนะครับที่บ้าน นูโละหมู่หนึ่งตำบลโละจูดอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะครับในขณะที่ขบวนรถดังกล่าวนะครับมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุนะครับคนร้ายได้จุดชนวนระเบิดขึ้นนะครับแรงระเบิดส่งผลให้มีกำลังพลเสียชีวิตหนึ่งรายและได้รับบาดเจ็บหกรายนะครับทราบชื่อดังนี้นะครับ จ่าสิบเอกสัญญาบุรีรักษ์อาการหูอื้อนะครับมึนหัวมีเลือดออกทางจมูกนะครับสิบโทจักริดเพชรทองมีอาการได้รับบาดเจ็บบริเวณหลังหูขวานะครับสิบตรีเอกราชวิชาศาสตร์นะครับถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณต้นขาขวา นะครับปัจจุบันนำส่งโรงพยาบาลปัตตานีเพื่อผ่าตัดนำสะเก็ดระเบิดออกนะครับสำหรับพลอาริยะสาและนะครับถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณไหล่ขวาพลพงศกรไหมล่วง ถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณด้านหลังหูด้านขวานะครับ พล ฮารอฟัตมะเซ็งถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณหัวเข่านะครับและรายสุดท้ายนะครับ พล อัตพลพายชนะนะครับถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณหลังด้านขวานะครับโดยสะเก็ดระเบิดเนี่ยเข้าบริเวณหน้าอกด้านขวานะครับมีเลือดข้างในปอด นะครับส่งต่อไปยังโรงพยาบาลปัตตานีนะครับและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับพบเป็น ระเบิดแสวงเครื่องนะครับวางแบบเร่งด่วน นะครับโดยสะเก็ดระเบิดเนี่ยเป็นมีลักษณะเป็นเหล็กเส้นตัดท่อนนะครับจุดชนวนระเบิดด้วยระบบวิทยุสื่อสารนะครับโดยคนร้ายนะครับได้นำระเบิดไปวางไว้ บริเวณต้นไม้ บริเวณเกาะกลางถนนหมายเลข สี่สิบสาม นะครับเส้นทางหาดใหญ่ปัตตานีนะครับบริเวณบ้านคลองประดู่หมู่ที่สี่ อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับโดยจากภาพข่าวความเคลื่อนไหวในห่วงที่ผ่านมานะครับกลุ่มคนร้ายมุ่งที่จะก่อเหตุกับเจ้าที่ทหารและตำรวจที่ปฏิบัติงานในพื้นที่โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มีการสับเปลี่ยนกำลังนะครับโดยภายหลังทราบเหตุนะครับท่านพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ท่านแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่นะครับท่านได้กล่าวแสดงความเสียใจกับครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิตนะครับพร้อมทั้งได้สั่งกำชับให้ ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับได้ดูแลเรื่องสิทธิและสวัสดิการตลอดจนการจัดการศพอย่างดีที่สุดนะครับและได้สั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจสงขลานะครับได้เพิ่มมาตรการในการควบคุมพื้นที่และจัดกำลังติดตามบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ล่อแหลมรวมไปถึงได้สนธิกำลังร่วมกับ อาสาสมัครประจำพื้นที่นะครับในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดบนเส้นทางและพื้นที่ที่คนร้ายคาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีและหลบซ่อนตัวนะครับพร้อมกันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือมายังพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับหากพบเห็นสิ่งผิดปกติหรือบุคคลต้องสงสัยเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่นะครับก็ขอให้แจ้งได้โดยตรงที่เบอร์สายด่วน หนึ่งสามสี่หนึ่ง หรือหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับขอบคุณครับ